องค์การอนามัยโลก WHO ประกาศให้โรคฝีดาษลิงหรือ mpox เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระดับโลก Global Public Health Emergency เมื่อวันพุธ 14 สิงหาคม ซึ่งถือเป็นการออกประกาศเตือนครั้งที่ 2 ในรอบ 2 ปีตามหลังการระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าวที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก ซึ่งกำลังแพร่กระจายออกไปสู่ประเทศข้างเคียง คณะกรรมการฉุกเฉินของ WHO ได้มีการเรียกประชุมวานนี้ 14 เพื่อมอบคำแนะนำแก่ทีโดรส อัดฮานอม กิบริเยซุส ผู้อำนวยการใหญ่ WHO ว่าสมควรที่จะประกาศให้การระบาดของ mpox ระลอกนี้ เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขที่น่ากังวลระดับนานาชาติ PHEIC หรือไม่ สำหรับ PHEIC นั้นถือเป็นคำเตือนขั้นสูงสุดของ WHO ที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อเร่งรัดงานวิจัย การระดมทุนตลอดจนมาตรการด้านสาธารณสุข และความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อควบคุมการระบาดของโรคหนึ่งเห็นได้ชัดว่ามาตรการตอบสนองที่สอดประสานกันของนานาชาติคือสิ่งจำเป็นที่จะช่วยยับยั้งการแพร่ระบาด และปกป้องชีวิตผู้คนทีโดรสกล่าว mpox สามารถแพร่กระจายผ่านการสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่มักอาการไม่รุนแรง โดยมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่บวกกับมีแผลตุ่มหนองขึ้นตามร่างกายทว่าในบางกรณีก็อาจถึงขั้นเสียชีวิต การระบาดในสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก เริ่มต้นจากสายพันธุ์ท้องถิ่นที่เรียกว่าเคลไอทว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ที่ชื่อว่าเคลไอบีนั้นสามารถแพร่กระจายได้ง่ายขึ้นผ่านการสัมผัสใกล้ชิดในชีวิตประจำวันรวมถึงการมีเพศสัมพันธ์ ไวรัสตัวใหม่นี้ได้ระบาดจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านเช่นบุรุนดี เคนยา รวันดา และยูกันดา ซึ่งกระตุ้นให้ WHO ต้องยกระดับเตือนภัยฉุกเฉิน การตรวจพบและการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของ mpox สายพันธุ์ใหม่ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก รวมถึงการพบผู้ป่วยในประเทศข้างเคียงที่ไม่เคยมีรายงาน mpox มาก่อนตลอดจนโอกาสที่เชื้อจะแพร่กระจายไปทั่วทวีปแอฟริกา และภูมิภาคอื่นๆ คือสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งทีโดรสกล่าว WHO ได้อนุมัติงบประมาณฉุกเฉิน 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีแผนอนุมัติเพิ่มเติมภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยแผนรับมือการระบาดของ mpox รอบนี้คาดว่าจะต้องใช้งบประมาณเบื้องต้นราว 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่ง WHO ก็หวังที่จะระดมเงินสนับสนุนจากผู้บริจาคด้วย เมื่อต้นสัปดาห์นี้หน่วยงานด้านสาธารณสุขสูงสุดของแอฟริกา ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน mpox ภายในทวีปแอฟริกาหลังพบว่าไวรัสกำลังแพร่กระจายในอัตราเร็วอย่างน่ากังวล โดยในปีนี้พบผู้ป่วยต้องสงสัยแล้วมากกว่า 17,000 คน และในจำนวนนี้เสียชีวิตไปแล้วกว่า 500 คนส่วนใหญ่เป็นเด็กๆในคองโก